สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านวันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ พบกันในสวนอีกแล้วค่ะ สวนเล็กๆนะคะ จะพามาปลูกผักนะคะ ที่เราเตรียมแปลงไว้เมื่อวานเตรียมกล่องไม้ไว้เมื่อวานนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ พี่ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้เสมอมาสำหรับทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่านะคะสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาพี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ค่ะเรามาชมกันเลยนะคะ วันนี้ปิ๊กจะปลูกถั่วนะคะ ปิ๊กเพาะไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ต้นเขา เมื่อวานนี้ ยังไม่ค่อยมีใบเลยนะคะไม่มีใบจริงตอนนี้เขามีใบจริงแล้วค่ะที่จะเอาลงในกระบะนี้นะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมปิ๊กจะเอาให้ดูนะคะ อันนี้เป็นน้ำหมักหัวปลาค่ะ หัวปลาก้างปลานะคะ ที่เราทำปลาร้าแล้วเราก็พอมัน เละแล้วมันเหลือแต่ก้างแล้วก็หัวเราก็เอาหัวปลาบางทีเราซื้อหัวปลามา เราไม่กินแล้วก็เอามาเทหมักกับผลไม้แล้วก็น้ำตาล แล้วก็มีแอปเปิลมีลูกแพรด้วยค่ะปิ๊กไปเก็บมาที่มันหล่นตามต้นไม้ข้างทางนะคะ เราจะเอาไปลดแปลงค่ะผสมในดินให้ดินมันมีปุ๋ยค่ะก่อนที่เราจะปลูกนะคะ มันจะช่วยย่อยสลายปุ๋ยในดินค่ะ นี่ค่ะ พี่ก็จะเอาน้ำจุลินทรีย์ผสมลงไปอีกในนี้นะคะ เปิดน้ำใส่ก่อนค่ะ ค่ะเรามาเตรียมแปลงกันก่อนนะคะผสมดินกับปุ๋ยหมักหญ้าแห้งให้เข้ากันก่อนแล้วเราก็จะรดด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์และน้ำหัวปลานะคะ
เพื่อไม่ให้ดินแน่นปิ๊กก็จะใช้ส้อมพรวนดินขุดดินขึ้นมาอีกรอบหนึ่งค่ะ ไม่ให้ดินมันแน่นเกินไปค่ะ จากนั้นเราก็ผสมน้ำหมักหัวปลาและน้ำจุลินทรีย์ลงไปค่ะ กะเอาประมาณนะคะ ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเราลดลงบนพื้นดินค่ะ เราไม่ได้ลดที่ต้นพืช มันไม่มีปัญหาค่ะ ปิ๊กรดน้ำจุลินทรีย์กับน้ำหมักหัวปลาทุกแปลงที่ปิ๊กจะปลูกผักนะคะ
นี้ปิ๊กจะยังไม่ปลูกนะคะ จำไม่ได้ว่ามันเป็นฟักทองหรือว่าเป็นบวบญี่ปุ่นซูกินี่จำไม่ได้ค่ะ ที่จะเอาปลูกตรงข้างๆนั้นตอนเอาหญ้าออกก่อน อันนี้วางไว้ตรงนี้ก่อนค่ะ นะคะ เราจะปลูกตัวนี้ค่ะ ถั่วค่ะ ถั่วที่ไม่ใช่ถั่วฝักยาวนะคะ ถั่วไม่ขึ้นค้างนะคะ ต้นเขา เมื่อวานนี้ ยังไม่ค่อยมีใบเลยนะคะ ไม่มีใบจริง ตอนนี้เขามีใบจริงแล้วค่ะ ที่จะเอาลงในกระบะนี้นะคะ นี่ค่ะ รากฝอยเขาเยอะมากเลยนะคะ ค่ะ เนาะ เหลืออยู่กระถางหนึ่งใส่ตรงนี้แล้วกัน เสร็จแล้วค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเสียพื้นที่ตรงนี้ปิ๊กจะเอาแมงลักหวานนะคะ ถ้ามันออกก็จะแยกไปปลูกอีกที่หนึ่งค่ะ ลองเอาหยอดหยอดดู ว่ามันจะออกไหม นะ มันเป็นพันธุ์ของที่นี่ค่ะ ปิ๊กซื้อที่นี่นะคะ น่าจะเป็นก้อมก้อนะ พันธุ์นี้ เพราะว่า ดูแล้วลักษณะเหมือนก้อมก้อของทางเหนือค่ะ ไม่ใช่แมงลักใหญ่นะ ปิ๊กก็เลยซื้อมาค่ะ เขาเรียก lemon basilic น่าจะเป็นก้อมก้อของทางเหนือนะคะ เพื่อนๆใครอยากได้ก้อมก้อไปหาดูนะคะ ให้มันเขียนว่าเลมอนแล้วก็ basilic นะคะ ก็จะได้ก้อมก้อเนาะ ได้แล้วค่ะ ตามนะคะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำนะจ๊ะ ให้น้ำเปล่า นี่ค่ะ เสร็จแล้วไปหนึ่งอย่างนะคะ เดี๋ยว เราจะหว่านผักชีกันต่อค่ะ ค่ะ จะหว่าน ครึ่งซองก็พอ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเอาฟางมาถมค่ะ ไม่อย่างนั้นมด <laughs> ไม่ใช่มด นกค่ะ นกมันจะมากินค่ะ ค่ะ สำหรับมันเมล็ดผักชีลาวนี่ปิ๊กจะเอาน้ำจุลินทรีย์รดอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าเขาเป็นเมล็ดเนาะ ล้างกระบะก่อน ล้างไม่สะอาด
ขอขอบคุณ ผู้ชมทุกท่านพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ ค่ะ เป็นอย่างไรคะเพื่อนๆ เคล็ดลับของปิ๊กง่ายไหมคะ แค่มีน้ำหมักจุลินทรีย์กับน้ำหมักเศษอาหาร น้ำหมักหัวปลาค่ะ ผสมลงในดิน รดลงในดินก่อนปลูก แล้วก็ปิ๊กก็คลุมด้วยฟางขี้ไก่นะคะ เมื่อก่อนปิ๊กเคยเลี้ยงไก่ค่ะ แล้วจะมาอัปเดตการเจริญเติบโตของต้นถั่วและต้นผักที่ปลูกไว้ ให้ชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้และเห็นว่าเป็นประโยชน์กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ